โอเค ต่อไปเป็นการหาร นะคะอ่ะวิธีการหารหารสั้นแบบนี้นะ ชึบ แบบนี้ อันนี้ก็คือเขียนไว้หนึ่งร้อยแปดเนาะ ทีเนี้ยเวลาการหารใช่ไหมก็คือเราต้องเอาตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะนะมาหารนะคะ อ่ะก็ เริ่มเลยก็คือเลขสองง่ายๆเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นจำนวนคู่ถูกปะจำนวนคู่ก็คือเลขสองจะหารลงตัวเสมออยู่แล้วถูกไหม อ่ะครูนุกก็จะเอาเลขสองมาหารนะ วิธีการหารสั้นก็คือ ดูซิสองหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันน้อยกว่าใช่ปะ อ่ะเราไปก็คือ สองหารสิบได้ไหม ได้เนาะเพราะว่าสิบมันมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ท่องสูตรคูณเลยว่าสองคูณอะไรได้สิบ ก็คือสอง ห้า สิบแบบนี้ถูกไหม มีเศษไหม ไม่มีเนาะไม่มีก็ต่อไปหารต่อเมื่อกี้สิบเราหารไปละไม่เอาแล้วนะ ต่อไป สองก็ไปหารแปดบ้าง สองคูณอะไรได้แปด สอง สี่ แปดแบบนี้ถูกเปล่าโอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปหารต่อนะ ทำไมต้องหารต่อเพราะว่าห้าสิบสี่เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ อ่ะหารต่อแบบนี้ อ่ะเลขอะไรที่สามารถหารห้าสิบสี่ได้และต้องตัวนั้นต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย สังเกตนี่เป็นเลขคู่อีกแล้วใช่เปล่า เพราะฉะนั้นเลขอะไรหารได้ เลขสองเนาะ หนูก็เอาสองมาหาร สองหารห้าได้เนาะเพราะว่าห้ามากกว่าสอง สองคูณอะไรได้ห้า สอง สอง สี่ใช่ไหมเหลือเศษเท่าไหร่ เศษหนึ่งครูนุกไปเขียนไว้ตรงนี้นะ อ่าต่อไปสองคูณอะไรได้เจ็ด อ่าสองคูณอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมหนูต้องเอาเศษเมื่อกี้รวมกับสิบสี่เมื่อกี้เลยนะ รวมกับสี่เมื่อกี้เลยเนาะ โอเคนะคะ ค่อยๆหารนะ ต่อไปอะไรคูณอะไรหารไปหารยี่สิบเจ็ดได้ สองไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคี่แล้วนะ เห็นปะ อ่า ลองสามไหมอ่าลองสาม สองไม่ได้ก็เป็นสาม สามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม โอเคนะ อ่าต่อไปเก้าอะไร มาหารได้ที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือสามนั่นเองสามคูณอะไรได้เก้า สาม สาม เก้าแบบนี้เนาะ อ่าต่อไปต่อไปอีก อะไร มีเลขอะไรที่หารสามได้ไหม ที่เป็นที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือเลขสามใช่ไหม สาม หนึ่ง สามแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าเป็นหนึ่งแบบนี้ก็คือจบละ ถูกปะเพราะว่ามีเลขอะไรที่หารหนึ่งได้แล้วเนาะก็คือนอกจากเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมเราก็ตอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดใช่ไหม จำนวนเฉพาะที่คูณกันเราได้หนึ่งร้อยแปดก็จะมี ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ปะ เราก็ไม่เอาหนึ่ง เราก็เอาแค่ ตรงนี้พอเนาะ หนูก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณสาม สามตัวนะ แบบนี้นะคะ โอเคได้เนาะ ต่อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบ้าง เลขอะไรที่หาร หนึ่งร้อยเก้าสิบหกได้ลงตัว แล้วต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย สังเกตง่ายๆตรงนี้เป็นเลข คู่ใช่ไหม ก็เอาอะไรหารได้เลย สองเนาะนะ เก้าหนึ่ง อ่ะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด ใช่ปะ อ่ะ เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษหนึ่งมาใส่ตรงนี้ อ่ะ ต่อไปสองคูณอะไรได้สิบหก แปดใช่ไหม แปดสองสิบหก แบบนี้เนาะ เข้าใจนะคะ ไม่มีเศษอะ ไม่มีเศษนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นเลขคู่อีกละ คุณนุกเอาสองมาหารเหมือนเดิม อ่า สองคูณอะไรได้เก้า หารได้เนาะ เพราะว่าเก้ามากกว่าสอง สองสี่แปดใช่ไหม เหลือเศษเท่าไหร่ เศษหนึ่งใช่ไหม แปดแล้วก็เก้าไง ก็คือเศษหนึ่ง ต่อไปสองคูณอะไรได้สิบแปด เก้า เก้าสองสิบแปดใช่ปะ อ่ะ ก็เป็นเก้าเนาะ อ่ะ เป็นเก้าแบบนี้ อ่ะ ต่อไป เลขอะไรหารได้ต่อ สองได้ไหม ไม่ได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจำนวนเลขคี่ละ อ่ะ ต่อไปอะไรได้ ให้เด็กๆมองนะ ตรงนี้สี่สิบเก้าใช่ปะ จริงๆมันคือเจ็ดถูกไหม เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าไง ถูกปะคะ เพราะว่าเราทำบ่อยเราจะรู้เนาะว่าเลขอะไรคูณอะไรได้สี่สิบเก้า ก็คือเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ่ะ ต่อไปต่อ เด็กๆดูนะ อ่า เลขอะไรหารเจ็ดได้ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือเลขเจ็ดถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยก็คือ นี่คือหนึ่งใช่ไหม เจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง เห็นไหม ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วก็คือจบเลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกมีเลขอะไรหารได้บ้าง อ่ะ เลขอะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบ้าง ก็คือมีเลขสองคูณสองคูณเจ็ดแล้วก็คูณเจ็ดใช่ไหมคะ ได้เนาะ โอเค ต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่ะ ก็หารเหมือนเดิมเลย นี่เป็นสาม สี่ สาม ใช่ไหม อ่ะ เลขอะไรที่หาร สามร้อยสี่สิบสาม ได้ แล้วตรงนั้นต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย มีเลขอะไรไหมคะ สองได้ไหม สองไม่ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่จำนวนคู่เนาะ อ่ะต่อไปสามได้ไหม อ่ะลองสามไหมลองสามไปหารเนาะ อ่ะสามหนึ่งสามใช่ไหมคะไม่มีเศษใช่ไหมต่อไปสามหารสี่ต่อ สามหนึ่งสามเหลือเศษ หนึ่งใส่ตรงนี้ใช่ไหม สามคูณอะไรได้สิบสามมีไหม ไม่มีถูกไหมเพราะฉันใช้สามไม่ได้ ใช้อะไรดีลองใช้สี่เนาะ อ่ะลองใช้สี่ สี่หารสามไม่ได้เนาะต่อไปสี่หารสามสิบสี่ สี่แปดสามสิบสองใช่ไหม สามสองสามสามสามสี่เหลือเศษสองใช่ไหมหนูมาใส่ตรงนี้ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบสาม มีไหม สี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ก็ไม่มีอีกแล้วอ่ะ อ่ะต่อไป อะไรดีอ่ะ ห้าได้ไหมห้าไม่น่าได้เนาะเพราะว่าตรงเนี้ย มันไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ห้าห้าไม่ได้ อ่ะลองหกได้ไหม หกได้ไหมคะ อ่ะลองดูนะ หกห้าสามสิบใช่ไหมเหลือเศษสี่หกคูณอะไรได้สี่สิบสามมีไหม ไม่มีอีกแล้วถูกป่ะอ่ะก็ไม่ได้เนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณนุกลบหมดเลยอ่ะ ต่อไป ต่อไปหกไม่ได้เนาะต่อไปเจ็ดบ้างอ่ะลองเจ็ดเจ็ดคูณอะไรได้สามสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดถูกไหมคะเศษเท่าไหร่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ก็คือเศษหกใช่ไหม อ่ะหกก็ใส่ไปนี่ เจ็ดคูณอะไรได้หกสาม เจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเห็นไหมมีแล้ว ก็คือถ้าเด็กๆทำบ่อยๆอ่ะเด็กๆไม่ต้องมานั่งไล่ทีละสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้เนาะเด็กๆจะรู้เองว่าต้องใช้เลขอะไรนะคะแต่ต้องทำบ่อยๆนะ นี่สี่สิบเก้าอีกแล้วเลขอะไรคูณกับอะไรได้สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหมเราทำหารมาแล้วเราก็จะรู้แล้วเนาะ โอเคต่อไปเลขอะไรหารเจ็ดได้ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือหนึ่งแล้วใช่ปะ อ่ะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะสามร้อยสี่สิบสามมีเลขอะไรคูณได้ก็จะเป็นเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะคะ ได้เนาะ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะ อ่ะก็จะเป็นห้าร้อยสิบใช่ไหมคะ เลขอะไรที่สามารถหารห้าร้อยสิบได้ เลขสองได้ไหม ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคู่แต่ครูนุ๊กจะลองเอาเลขห้าบ้าง เลขห้าก็หารได้ถูกไหม เพราะว่าตรงนี้มันลงท้ายด้วยศูนย์ถูกปะคะแล้วมันก็จะทำได้เร็วกว่าถ้าเราเอาเลขเยอะๆไปหารแต่ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะเออ อ่ะ ครูนุ๊กลบตรงนี้ก่อนนะ โอเคเอาห้าไปหารนะ ห้าหารห้าได้หนึ่งใช่ไหม โอเคห้าหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เนาะก็ใส่ศูนย์ไปนะคะ ต่อไปห้าหารสิบเนาะ ห้า สอง สิบแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าต่อไปห้าต่อ ถูกปะได้ไหมห้า ไม่ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ลงท้ายด้วย ศูนย์หรือห้าเนาะแต่ตรงนี้เป็นเลขคู่เอาเลขอะไรหารได้เลย เลขสองใช่ไหม สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบมีเศษไหมไม่มีเนาะสองคูณอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สองเนาะ อ่ะดูซิ เลขคูณเลขอะไรคูณได้ห้าสิบเอ็ด มีไหมคะ สังเกตนะว่าตรงนี้ลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง มันจะมีสองตัวที่สามารถหารได้ก็คือมีเลขเจ็ด กับเลขสามเอาแค่นี้ก่อนนะ อ่ะ ลองดูนะลองเอาสามหารก่อนเนาะ ว่าได้ไหม อ่ะ ลองดูนะลองเอาสามไปหารนะ อ่ะสาม หนึ่ง สามเศษเท่าไหร่ เศษสอง สามแล้วสี่ ห้าเศษสองไง ต่อไปสามคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมได้พอดีเลย ทีนี้เด็กๆอาจจะงงนะว่าทำไมครูนุ๊กบอกว่าถ้าตรงนี้ลงท้ายด้วยหนึ่งเลขสามหรือเลขเจ็ดสามารถหารได้ จริงๆแล้วเพราะว่าเจ็ดคูณสามเนี่ยมันได้ยี่สิบเอ็ด โอเคปะครูนุ๊กก็เลยใช้เลขสามกับเลขเจ็ดเนาะ อ่ะ ต่อไปเลขอะไรหาร สิบเจ็ดได้ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือ สิบเจ็ดเลยถูกไหมอ่ะก็เซ็นสิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ดแบบนี้ ก็จบแล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นห้าร้อยสิบเนี่ยมีเลขอะไรคูณกันได้ห้าร้อยสิบบ้างก็จะมี สอง สาม ห้า แล้วก็สิบเจ็ดแบบนี้ถูกไหมคะ โอเคเข้าใจนะคะเด็กๆก็ถ้ายังไงเด็กๆก็คอมเมนต์บอกครูนุกละกันถ้าเข้าใจก็บอกว่าเข้าใจก็ได้เนาะครูนุกจะได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจนะคะหรือถ้าไม่เข้าใจจุดไหนเนี่ยหนูก็คอมเมนต์ถามครูนุกหรือบอกครูนุกได้นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเด็กๆสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะคะก็ฝากเด็กๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ครูนุกด้วยนะคะ